สถานีการปฐมพยาบาลครับ
ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ต่ำ
ฐานที่สองระยะ สองพัน หาการศึกสองพัน
เริ่มบรรจุ
เก่งว่า
เริ่มบรรจุเริ่มบรรจุ ไปเก็บ วางเลื่อนไปทิ้งออก
แต่ไอ้พวกนี้ไม่ได้โดนนะ มันมีมันมีเตรียมไว้สามคน ไอ้สามคนแล้ว แถวนี้มันจะขึ้นไป
สามลูกเบี้ยว
หนึ่งก็ประกอบ กล้องก่อนเลย
มั่นใจมั่นใจ
กองยางประตู
เฮ้ยเสียงแดงชนวน หลัง
หลัง
หายไปยิงไป
ขึ้นนก หลังไป ยิง ยิง ยิงไปแล้วเป้าหมายถูกทำลาย
รถนะ
เล็บเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง
สูตรสูตร ไอ้ความถี่ที่ที่มัน อะไรทำให้โจทย์มันยากขึ้น ทำให้โจทย์ยากขึ้นพอเด็กมันเจอโจทย์มาเอาสูตรคูณยังไงวะหารยังไงวะ
เรื่องของการฝึกตรวจสอบหน่วยทหารขนาดเล็กผู้บัญชาการกองพลไม่ได้คาดหวังที่จะ กดดันพวกเรา ต้องได้ที่หนึ่งหรืออะไรทำนองนั้น นะขอให้เราทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ เรามีขีดความสามารถเราได้เตรียมการอย่างดีที่สุดแล้ว ถ้ามันไม่ได้ที่หนึ่งก็อยู่กลางๆไปก่อน แต่ขออย่าเอาที่สุดท้ายแล้ว ดูจากการเตรียมการแล้วก็พวกเราแล้วคิดว่าคงไม่ไม่สุดท้าย มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นเรื่องที่เหนื่อยการตรวจสอบ ที่เราจะต้องไปเผชิญต้องเหนื่อยนะ ต้องใช้ความรู้ความสามารถต้องใช้ทักษะ ทาง ผู้บังคับบัญชาทุกทุกคน เอาใจช่วยก็จะทำในสิ่งที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะในเรื่องของ กระสุนงบประมาณ ว่าการฝึกต่างๆมันจะช่วยให้ทุกคน สำเร็จตามที่ที่เราตั้งใจนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับอย่าอย่าไป กดดัน